ต่อไปแล้ว มันทั้งคู่จริงยอมใจว่า โอ้โหไปครับ นี่ถ้าปรับองศานี่ผมว่ามันบินได้เลยนะครับ
ยังไงครับ มั่นใจแค่ไหน
งั้นขอเสียงปรบมือให้รัวๆเลยนะฮะแข็งแรงที่กับ
ขอเด็ดเด็ด
War of Steel 2นะฮะ
ขอเด็ดเด็ด เดี๋ยวก่อน ขอเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
โอ้โห คู่ที่แล้ว
ไปครับ มันเหล็กรอ
เอาละครับเป็น
ครับ หัวถามออกมาแล้วครับ
เป็นสีน้ำเงินนะครับทีมสีแดงคือ The Atlantis Team ครับหุ่นคือ Atlantis จากบุคคลทั่วไปครับ ทีมสีน้ำเงินคือ Smile Robotics ครับหุ่นยนต์ชื่อบัวเขียวสอง จากบริษัท IEP Solution จำกัดครับ ถ้าใครจำได้นะครับฝั่งทีมสีแดง Atlantis ของเราได้ที่ 3 ในปีที่แล้วนะครับปีนี้มาดูกันดีกว่ากรรมการครับพร้อมครับ
ครับนำหุ่นยนต์เข้าสู่สนามครับ
ฝาแข่งกันแล้วครับ กับสายฟันครับ โหดเดนโหดอยู่นะฮะ เชียร์กันหน่อยเชียร์กันหน่อยทีมเราลงแล้วเชียร์กันหน่อย
คน set up นี่ Atlantis นี่จำได้แม่นมากปีที่แล้วนะครับ
สีน้ำเงินระวังหน่อยนะครับ สตาร์ทใบพัดนะครับเพราะ สีแดงยังอยู่ในสนามนะครับระวังนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
ใบพัดหมุนเร็วมาก ใบพัดหมุนเร็วมาก
นี่ แอตแลนติสดูมั่นใจมาก
15 วินาทีครับ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้กัน
มาแล้วครับ
ไปกดฝามา
15 วินาทีสุดท้ายในการ set up ครับ
ทดสอบลงสนามครับ ทั้งคู่ พร้อม
แอตแลนติสกับบัวเขียวสองครับ แอตแลนติสเข้ามาแล้วแอตแลนติสทำอะไรแอตแลนติสทำอะไร บัวเขียวสองครับ บัวเขียวสองจะสามารถลงที่สามของปีนี้
เข้าไปเลย เข้าไปเลยเกาะเราหนาล้อ ล้อ เข้าทำไมเอาล้อเข้าทำไม เฮ้ย มันเว้ย ไว้เกาะหลุดแล้ว
ไม่กลัวแอตแลนติสบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไรจริงไม่เป็นไร ยังชนได้แรงยังเหลือ
ไม่กลัวอยู่แล้ว
บัวขาวไม่ใช่บัวเขียว
เก็นไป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  เก็นไปเลย เก็นไปเลย
บัวเขียวยังไง
เก็นไปเลย โอ้โหไฟหน้าดู
โอ้โห
ล้อไว้ล้อล้อ จะเจาะยาง
เขาไม่หยุด บัวเขียวยังสามารถควบคุมใบพัดได้อยู่นะครับ แต่ที่ไม่ได้อยู่ในระยะ โอ้โห แอตแลนติสผม
ไปอย่างเดียวไม่กลัว กระเดวกระเดวดันเข้าไปดันเข้าไปล้อ ล้อ
โอ้โหแอตแลนติสผมสุดยอดมากสุดยอดมากจริง
โอ้ยยับเยิน
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ยับเยิน
บัวเขียวของผม ไม่น่าเชื่อ
เขียวจริง
แอตแลนติสสู้ตายมากใจเหลือเกิน บัวเขียว
เข้าไปเลย
โอ้โห แอตแลนติส แอตแลนติส นี่คือตัว
หมดล้อยางหมดแล้ว
ยังไงครับ โอ้โหแอตแลนติสผมขาดใจมากจริง
ไป โอ้ยมันเลยมันไว้มันไว้ เอาไว้ไม่ต้องกลัวเลยยับ
บัวเขียวต้องแพ้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ
โอ้ยโอ้ยมันมาก
ยัง
เวรเต็มเลย
อย่าชะล่าใจ
ยังไม่ตายล้อออกไปแล้ว
บัวเขียวคุณอย่าชะล่าใจ
หมด แล้วเฮ้ย หมดแล้วเฮ้ยไปไหนอ่ะ
สีแดงไม่เคลื่อนที่นับ 1 2 3 4 5 6 7
บัวเขียว โอ้โห
โอ้ยเศษเต็มเลย
8 9 10
ผมขอถามความรู้สึกแอตแลนติสนิดหนึ่ง กรรมการอยากนับตามกติกา ปรบมือกับแอตแลนติสดังๆหน่อยนะครับผม
ไม่เหลือเลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่หวัง
บอกเลย
ไม่ต้องซ่อมเลย
บัวเขียวกินทั้งตัวจริงๆนะครับกินทั้งตัว
ดูครับดูเอาเก็บไปเก็บ
แบ่งชิ้นส่วนกันให้ถูกนะครับว่าของใครเป็นของใครนะครับ
เอ้าชนกล้องหมุนทำไมเนี่ย เก็บเลยเก็บเลยป๋าเข้าออฟยัง
และแน่นอนครับในคู่นี้ บัวเขียวสองเป็นฝ่ายชนะไป
โอ้ยดียังเหลือล้อ
ผมไม่ไหวแล้ว
ปิดไปก่อน ป๋า ออฟก่อนออฟก่อน
โอ้โห
ไม่ต้องซ่อมเลย
กินตั้งแต่ตัว ยันขาและแขน
เน้นมันเน้นมัน ไป
แต่แอตแลนติสผมครับ
เก็บอะไรครบด้วย
ต่อให้คุณจะกินคุณกินไปเถอะผมไม่หยุด จนสุดท้าย
เป็นไงป๋า
จนสุดท้ายจริงๆ
ไม่ไหวไม่ไหวจริง
แต่ว่าผมไม่รอด
เฮ้ยใบไม่หยุดเลยอ่ะ
ถึงวันรอบชิงผมไม่รอดแน่นอนเสียงผมไม่เหลือแน่นอนนะครับ
ใบทนทานมาก
ถ้าจะเล่นเอามันขนาดนี้ เอาละครับขออนุญาตทีมงานเคลียร์พื้นที่สนามสักครู่ครับ
เอ้ยไม่เหมือนตอนมาวะ
ใบพัดของบัวเขียวสองนี่ถือว่าสุดยอดนะกรรมการว่าไงครับ